มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงย้อนวัยเกมเก่าวันนี้ เราจะพาไปพบกับภาคสุดท้าย บนเครื่อง Super Famicom ของซีรีส์โกเอมอน ที่หลายคนรู้จักกันในชื่อโกเอมอนจอมโจรเขางาม นี่คือ Ganbare Goemon สี่ KarakuriDochu จะมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ ซึ่งซีรีส์ Ganbare Goemon เริ่มตั้งแต่ยุคฟามิคอมโดยโคนามิ เป็นเกมผสมผสานแอคชั่นแพลตฟอร์ม บวกมุกตลกญี่ปุ่น บวกเนื้อเรื่องแฟนตาซี ภาค สี่ นะครับ ออกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นการปิดตำนานโกเอมอนบนเครื่อง Super Famicom ซึ่งเนื้อเรื่องนะครับ มันต่อจากเหตุการณ์ภาคที่ สาม โกเอมอนและเพื่อนๆกำลังพักผ่อน จู่ๆก็เกิดเหตุวุ่นวายครั้งใหม่ เมื่อบุนบุนและกองทัพคาราคุริ บุกทั่วญี่ปุ่น ทีมโกเอมอนต้องเดินทางตะลุยด่านไปทั่วประเทศเพื่อหยุดแผนการร้าย ซึ่งตัวละครหลักของภาคนี้ก็ประกอบไปด้วยโกเอมอน พระเอกจอมโจรหัวใจฮีโร่ เอบิสึมารุ เพื่อนคู่หูสายตลก หรือว่าโจรสายตลก ซาสึเกะ นินจาหุ่นกลที่มีอาวุธไฮเทค ยาเอะ สาวนินจาผู้ใช้ดาบและแปลงร่างเป็นนางเงือกได้ ระบบ gameplay นะครับ คือรูปแบบ ทู ดี Side Scrolling Platform ผสมมินิเกม และฉากหมู่บ้านให้สำรวจ ใช้เงินซื้อของเพื่อฟื้นพลัง อาวุธเสริม และมินิเกม สร้างความฮา บางด่านมียานคาราคุริ ขนาดยักษ์ให้ขี่ เพื่อต่อสู้กับบอส มีระบบสลับตัวละคร เพื่อใช้ความสามารถเฉพาะตัว จุดเด่นๆของภาคที่ สี่ นะครับ คือกราฟิกสดใส ละเอียดขึ้นจากภาคก่อน เพลงประกอบญี่ปุ่นโบราณผสมกับความโมเดิร์น ความหลากหลาย เช่นเมืองหิมะ ภูเขาไฟ ปราสาทลอยฟ้า มุกตลกกับบทสนทนาสุดกวนที่มีเอกลักษณ์ ซึ่งความแตกต่างจากภาคก่อนนะครับ ก็คือฉากสวยขึ้นอย่างชัดเจน บอสมีท่าพิเศษและ pattern ที่ซับซ้อนขึ้น ระบบการใช้ไอเทมและเงินคล่องตัวกว่าเดิม เพิ่มความยาวของเกมและเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้น Ganbare Goemon ภาคที่ สี่ คือภาคที่แฟนๆ ยกให้เป็นหนึ่งในจุดสูงสุดของซีรีส์ เล่นได้สนุกทั้งคนเก่าและมือใหม่ที่เพิ่งรู้จักโกเอมอน ปิดท้ายด้วยบอสใหญ่และโกเอมอนยืนเท่ๆ เอาละครับ คุณจำได้ไหมครับ ว่าเกมนี้คือเกมที่ปิดตำนานซีรีส์พร้อมเสียงหัวเราะและการต่อสู้สุดมัน หากคุณชอบเกมเรโทรประมาณนี้ รออะไรครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าคุณคิดถึงเกมนี้เพราะอะไร เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ